บีบหลังมือ แนบกระซิบเบาๆไม่ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอควรผ่อนคลาย หยุดฟังก่อน อาจจะเดาไม่ได้ มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจให้เธอ อยากจะชวนเดินทางใต้ท้องทะเลไกล อยู่ใกล้ๆเกาะ นั่นไง ปะการังสีสันสดใสจนลืมเรื่องราวต่างๆและทำให้รักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่า
แฟนๆของสิบสามสยามไทยแล้วก็พี่น้องที่รักชาติรักแผ่นดินไปกับเรานะคะอย่าลืมเพราะว่าการที่เราจะไปดูหลักกิโลเมตรที่เจ็ดสิบสามนั้นไม่ใช่ไปได้ง่ายๆเราจะพากันไปดูและครอบครัวสิบสามสยามไทยก็จะลงไปที่เกาะกูด พาไปดูว่าแผ่นดินอันอุดมสมบูรณ์ในอ่าวไทยนั้น ตอนนี้ยังอยู่ดีไหม อ่าแล้ว มันสวยงามขนาดไหนถึงใครก็อยากได้ เราจะต้องไปดูความจริงว่าอะไรมันเกิดขึ้นนะคะก็จะแบ่งออกเป็นสองทีมทีมทีมหนึ่งอาจจะค้างคืนเดียวก็คือที่จังหวัดตราดที่เราจะค้างเนี่ยมันจะเป็นหาดทรายหาดทรายมองลงไปทะเลนี่สวยงามมากสำหรับครอบครัวสิบสามสยามไทยจะไป จะไปไม่ใช่แค่คืนเดียวเราจะไปสองคืนสามวัน สอง สาม สี่ มีนาคมนี้เราจะไปกันนะคะไปเที่ยวเกาะกูดไปเที่ยวแบบใช้สติปัญญาเราจะไปกันในนามของแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินแล้วก็ครอบครัวสิบสามสยามไทยค่ะ
ปาปาปาดาดาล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 า
อย่าลืมนะคะ
ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกลึกลงไปลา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  ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกลึกลงไปดูสิประดาวทะเลและปูแมงมุมกอดที่กันและปังหาหมึกกระดองและมาเจ้ามันทะเลก็ลอยไปลอยไป โอ้เจ้าปลาโลมาเกี่ยวพาราเซดำผุดและดำว่ายเช้าสายหรือบ่ายก็สวยงามเสมอ